बुद्धं शरणं गच्छामि।
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับรายการธรรมะพบพระพบธรรมกับวัดถ้ำม่วงซึ่งแสดงธรรมโดยท่านพระครูพิศิษฐศีลาจารย์เจ้าอาวาสวัดถ้ำม่วง ตำบลโคกตูมอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีโดยมีผมนายไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวลพบุรีโพสท์ทีวีเชิญท่านติดตามรับชมรับฟังได้ณบัดนี้ครับท่าน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ เยธัมมาเหตุปัปภวา เตสังเหตุตถาคโต เต สัญจะโยนิโรโทจะ เอวังวาทีมหาสมโน ติณบัดนี้ อาตมาภาพจักได้แสดง พระธรรมเทศนา เพื่ออบรม จิต และสติปัญญาของสาธุชนทั้งหลายผู้ใคร่ธรรมและปฏิบัติธรรมประพฤติธรรมเพื่อความ หลุดพ้นทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและในที่สุด ตามแต่อัธยาศัยตามแต่เวลาที่กำหนด ขอให้ทุกท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ องค์พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจ สำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญาในธรรม การประพฤติปฏิบัติธรรม หรือการปรารภธรรมนั้น องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ผู้ใดก็ตามแม้ศึกษาธรรมเพียงเล็กน้อย และเข้าใจในธรรมะ เพียงหนึ่งข้อที่พระองค์ทรงสอน และไปแสดงหรือว่าไปเผยแผ่ ให้กับ สัตว์ทั้งหลายในโลกหรือว่าญาติโยมทั้งหลายก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ทั้งในอนาคต และในปัจจุบัน ดังนั้น การ ที่พระภิกษุได้มาศึกษาธรรมและปฏิบัติธรรมนั้น ก็เพื่อ ศึกษาและปฏิบัติ ขัดเกลากิเลสของตนเอง เป็นที่ตั้ง ขัดเกลากิเลสตนเองให้บางเบา และขัดเกลา กิเลส ตนเอง ให้เหลือน้อยที่สุด ตามแต่อัธยาศัยหรือกำลังในการกระทำ ดังนั้นอาตมาภาพก็ศึกษามา และปฏิบัติมาพอสมควรก็ได้ มีโอกาสจะขอ ได้แสดงธรรมหรือปรารภธรรมให้พอเป็นสังเขป พอประดับสติปัญญาของท่านผู้รู้ทั้งหลาย หรือว่าท่านที่ยังไม่รู้ก็ได้ฟังแล้วก็จะรู้เพิ่มขึ้น ท่านที่รู้อยู่แล้วก็จะได้เติมสิ่งที่ขาด นะ ต่อสิ่งที่ จะต้องปรารถนาในการ ฟังให้เจริญในธรรมต่อไป แม้ว่าข้อธรรมต่างๆที่อาตมาศึกษามานี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นธรรมจากพระโอษฐ์ก็จริง แต่ว่าการเข้าใจในธรรมนั้น ของสาวกหรือว่าของผู้ที่ศึกษานั้นก็ย่อมมีแตกต่างกันไปเห็นแตกต่างกันไป แต่ก็ย่อม มีบรรทัดฐานคือ พุทธวจนะซึ่งธรรมที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าเป็นคำสอนที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ให้สอนให้ ให้รู้จัก ให้รู้จักอะไรรู้จักตัวตน รู้จักว่าตนเนี่ยมันไม่ใช่ตน ดังคำพระบาลีว่าเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติ หมายความว่า นั่นไม่ใช่เรานั่นไม่เป็นของเรา และนั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา เข้าในหลักของ สังโยชน์สามประการซึ่งเป็นคุณธรรมเบื้องต้นของพระอริยบุคคลเบื้องต้นคือพระโสดาบันนั้น คือสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาและศีลพัตตปรามาส สักกายทิฏฐิคือเห็นอย่างไรคือเห็นว่า นั่นไม่ใช่เรา และเราไม่ใช่ ไม่ใช่สิ่งนั้น ขันธ์ห้าก็ไม่ใช่ของเราและเราก็ไม่ใช่ขันธ์ห้า คือพูดง่ายๆว่าไม่เอาตัวเรา ไปตั้งต้น หรือว่า สมมุติขึ้น จนเกิด ความยึดมั่นถือมั่น และ ไม่สามารถที่จะจางคลายจากความยึดมั่นนั้นได้ คำสอนในพุทธศาสนีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในบทธรรมวัดเช้าที่เราเคยสวดกัน พุทธศาสนี พหุลาภวัตติ พระองค์จะบอกว่ารูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจาวิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตาวิญญาณังอนัตตา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ท่านทั้งหลายสงสัยไหมว่า รูปเมื่อไม่เที่ยง ในขันธ์ห้าคือกายของเราเนี่ย แต่แยก เป็นศัพท์ เป็นบาลีหรือว่าเป็นคำให้เข้าใจเพราะว่าพระองค์ทรงจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ อาตมาภาพก็เรียนแล้วก็ศึกษาว่าเออรูปนี่คืออะไร เวทนาคืออะไร สัญญาคืออะไรสังขารสังขารคืออะไรและวิญญาณคืออะไร เมื่อรู้แล้วว่ารูปนั้นไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา มีสภาพ ที่เป็นสุขเป็นทุกข์และไม่สุขไม่ทุกข์ อยู่เสมอ อย่างใดอย่างหนึ่ง และมีสภาพ จิตที่ปรุงแต่ง ในอารมณ์ทุกๆอารมณ์ที่เข้ามากระทบกับใจ และวิญญาณจะเกิดขึ้น ก็คือต่อเมื่อว่า ตาคืออวัยวะเขาเรียกว่าอวัยวะภายภายนอก อวัยวะภายในของกายของกายนี้นะเรียกว่าอวัยวะภายในของกายนี้ไปเห็นรูปภายนอก พอตาเห็นรูปก็เห็นแค่สีของรูป และจิตนั้นไปเห็นเข้าก็เกิดวิญญาณ คำว่าวิญญาณเนี่ยแปลว่า ความไปรู้นะคือไม่แค่ คือจิตนะมันไปรู้ว่าอันเนี้ยคืออะไร คือที่ตั้งแห่งความรู้ว่าไปไปรู้อันนั้นรู้อันนี้รู้ว่าเป็นเสียงอะไร รู้ว่าเป็น สิ่งใดรู้ว่ากลิ่นอะไรรสอะไร ก็เนื่องจาก ความกระทบกระทั่งที่ที่เข้ามาทาง อายตนะ ทั้งภายในก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นเอง ตาเมื่อเห็นรูปหูได้ฟังเสียง หูฟังเสียงเคยได้ยินเสียงนี้คือเสียงอะไรเราก็จะรู้ว่าเสียงนี้เสียงอะไร จะรู้ได้ยังไงก็รู้ว่าเพราะว่าเสียงนั้นเป็นเสียงของ ความจำได้หมายรู้ก็คือตัวเป็นตัวสัญญาที่ไปจำว่าเสียงนี้เราเคยได้ยินมาว่าเป็นเสียงอะไร เราจึงรู้ว่านั้นเสียงอะไร พอรู้ว่าแล้วเป็นเสียงอะไรแล้ว เราก็จะมีความรู้สึกว่าอ๋ออันนี้มันเป็นเสียงเนี่ยมันทำให้เราเกิดสุขหรือเกิดทุกข์ หรือเกิดความ เฉยเฉย ไม่สุขไม่ทุกข์ นี่เป็นเวทนา และจากนั้นเนี่ยจิต คือจิตของเราเนี่ยมีหน้าที่ ปรุงแต่งอยู่แล้วจะปรุงแต่งมากปรุงแต่งน้อยก็แล้วแต่อัธยาศัยแล้วแต่กำลัง ความปรุงแต่งของคนมีมากไม่เท่ากัน ถ้าผู้ที่ฝึกจิตฝึกธรรมก็จะปรุงแต่งน้อย ผู้ที่ ฝึกจิตฝึกธรรมน้อยก็จะปรุงแต่งมากอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นการพิจารณาในขันธ์ห้าตามพระหุลานุสาสนีที่ทรงสอนจะสังเกตไว้ว่า รูปังอนิจจัง นะวิญญาณังอนิจจังรูปังอนัตตา แต่ทำไมไม่มีคำว่ารูปทุกข์ เวทนาทุกข์สัญญาทุกข์สังขารทุกข์วิญญาณทุกข์วิญญาณวิญญาณทุกข์ เพราะว่า เมื่อไม่เที่ยงนะสภาพธรรมทั้งหลายในโลกนะ เมื่อไม่เที่ยงมีความ แปรปรวนและเปลี่ยนแปลงไปตามสภาวะ ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปของสรรพสัตว์และสรรพสิ่งนั้นตามกาลเวลานี้ ย่อมมีความทนอยู่ได้ยากจึงเป็นทุกข์ ถ้ามันทนอยู่ได้มันก็ยังไม่เป็นทุกข์มันยังเป็นสุขอยู่หรือเปล่า ตามที่เราเข้าใจ และเราสมมุติมันขึ้นว่าว่าอันนี้เขาเรียกสุข สุขนั้นคือทุกข์มันเบาบางลง หรือ หรือว่าทุกข์มัน ลดจำนวนลงแล้วพอทนได้เราจึงเรียกว่าสุข แต่สุขนั้นก็ไม่ได้สุขอยู่นาน สุขอยู่ชั่วครั้งคราวแล้วก็เสื่อมไป เกิดดับนับคณา บังคับบัญชาก็ไม่ได้สูญสลายไปในที่สุด สุดท้าย แม้แต่ร่างกายของเราผมเส้นเดียวก็ยังเอาไปไม่ได้ สุดท้ายก็จะต้อง เข็นถูกเขาเข็นเข้ากองไฟแล้วเผาให้มอดไหม้ ไม่เหลือแม้แต่ อัฐิ หรือกระดูก จะเหลือก็เป็นผงๆหรือน้อยมาก ถามว่าสาระประโยชน์ในการเกิดเป็นมนุษย์นั้น มีเท่านั้นหรือ มีเท่านี้หรือ เปล่าเลย ก็คือการที่มีชีวิตอยู่แล้ว เรามีตัวตนที่ประพฤติอยู่กับบุคคลรอบข้างประพฤติธรรมและปฏิบัติธรรมกับคนรอบข้างเริ่มจากคนรอบข้างก่อน คนข้างๆตัว คนรอบๆตัว เริ่มเริ่มต้นจากจิตของเราที่เราฝึกจิตฝึกกายฝึกสมาธิฝึกภาวนาฝึกการเดินจงกรมนั่งสมาธิ ฝึกความระงับยับยั้งชั่งใจฝึกลดความโกรธฝึกลดความหลง ฝึกลดความมีมานะทิฐิถือตนถือตัว ฝึกความเห็นแก่ตัวให้น้อยลงอย่างนี้เป็นต้น จากใจของเรา ภายในสู่ภายนอก เมื่อสู่ภายนอกบุคคลภายนอกเห็นและสัมผัสและรู้ก็จะเข้าใจว่าเราเป็นผู้ฝึกธรรมฝึกจิต ไม่ใช่ พูดเป็นพูดเก่งแต่ ทำไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นการประพฤติปฏิบัติธรรม ที่สมควรแก่ธรรม ที่ประพฤติ กับ พุทธวจนะที่อาตมาตั้งเป็นนิเขปบทเบื้องต้น ว่าเยธัมมาเหตุปัปภวา เตสังเหตุตถาคโต เตสัญจะโยนิโรโทจะเอวังวทีมหาสมโณนั้น หมายความว่า พระตถาคตเจ้า ตรัส เหตุแห่งธรรมและความดับ แห่งธรรมเหล่านั้นซึ่งปกติพระองค์ตรัสอย่างนี้สอนอย่างนี้อยู่เป็นประจำดังนั้นท่านทั้งหลาย ความยึดมั่นถือมั่นในธรรมที่อาตมาปรารภในพระหุรานุสาสนีว่า สัพเพธัมมาอนัตตา ก็คือธรรมทั้งหลายไม่ควรยึดมั่นถือมั่น แม้ธรรมนั้นก็ควรปล่อยวาง ธรรมที่รู้แล้วควรควรปล่อยวางด้วย ปล่อยวางความรู้เหลือแต่ความว่าง ความว่าง ว่างในที่นี้คือว่างจากกิเลสนี่เอง ว่างจากความปรุงแต่งของจิต เรียกว่าเป็นวิสังขารคือความ ไม่ปรุงแต่ง จิตไม่ปราศจากความปรุงแต่ง ก็เข้าหลักแห่งความ ถึงความที่ว่าจะสิ้นกิเลสในอนาคต เราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าก็เหมือนกับว่าเราเห็น กิเลสของเรา เราก็ต้องรู้ว่ากิเลสความโลภเนี่ยมันหน้าตาเป็นอย่างไร กิเลสความโกรธเนี่ยมันหน้าตาเป็นอย่างไร เราจะงับระงับ เราจะดับหรือเรียกว่าจะ ควบคุมมันได้อย่างไร ความหลงเราจะควบคุมมันได้อย่างไร ความถือตนถือตัว ความมีมานะทิฏฐิ ความเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ อะไรต่างๆที่เราคิดอยู่หรือที่ทำอยู่นั้น เราจะทำอย่างไรให้มันมี ขอบเขตและให้มันมี ให้มันเป็นธรรม เพราะว่าเมื่อทำแล้วเกิดขึ้นแล้ว สุดท้าย เราก็เหลือแต่สาระประโยชน์ที่เป็นกุศล ที่จะนำพาดวงจิตดวงธรรมของเราไปเกิดในภพใหม่ชาติใหม่นั้น อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องในอนาคต แต่เราอยู่ในปัจจุบันนี้ว่า เราฟังธรรมปฏิบัติธรรมประพฤติธรรมนี้ก็เพื่อขัดเกลาตนเอง ขัดเกลาใจของเรา และนำพา แนะนำหรือสั่งสอนหรืออบรม หรือบอกกล่าวกับคนรอบข้างของเรา ให้รู้จัก รักษากาย รักษาวาจาและรักษาใจ กายรักษายังไง กายรักษา ไม่ให้เบียดเบียน ไม่มีการฆ่าสัตว์ไม่การมีพฤติไม่มีการประพฤติผิดในกามหรือลักขโมย ใจ ของเราก็ไม่โลภไม่โกรธและไม่หลงไม่เห็นผิด ตามธรรมหรือว่าไม่เห็นผิดจับทำนองของธรรมและเห็นถูกเป็นสัมมาทิฏฐิหรือเป็นทิฏฐุชุกรรม ทิฏฐุแปลว่า ทิฏฐิบวกอุชุแปลว่าตรงอุชุแปลว่าตรงทิฏฐิแปลว่าความเห็นกรรมก็คือการกระทำให้ความเห็นให้ตรง เข้าหลักของสัมมาทิฏฐิคือข้อปฏิบัติให้ถึงความหลุดพ้นหรือว่าความดับไม่เหลือนั้น ก็คือมรรคมีองค์แปดประการซึ่งมีสัมมาทิฏฐิเป็นต้น เมื่อมีความเห็นถูกแล้วความคิดก็ย่อมถูกด้วย ความคิดถูกการกระทำก็ถูก วาจาพูดออกมาก็ถูก การงานก็ถูกอาชีพก็เลือกได้ถูกต้อง และมีความเพียร ที่จะพยายาม ระงับดับกิเลสนั้นให้เบาบางลงเท่าที่จะทำได้ อย่างไรมากน้อยแค่ไหนสุดแท้แต่อัธยาศัยและกำลังกุศลของท่าน ถ้ากำลังกุศลเยอะก็มีโอกาสที่จะหลุดพ้นในภพนี้ชาตินี้แต่ถ้ากำลังกุศลน้อยก็สามารถที่จะอาจจะพ่ายแพ้ ไปในที่สุดหรือว่าอาจจะ บกพร่องหรือว่า ขาดตกบกพร่องไปอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ดังนั้นท่านทั้งหลาย อาตมาภาพเจริญ สัจธรรมหรือเจริญวิสัชนาในธรรมที่ศึกษาและปรารภให้ท่านฟังนั้น เป็นเพียงเล็กน้อยเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะ ก็อาศัยสติปัญญา ที่มีอยู่น้อยนิดนี้ พยายามศึกษาและปฏิบัติ ได้ เท่าที่เราจะทำได้ เพราะว่า ธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสรู้นั้น ลึกซึ้งสุขุมคัมภีรภาพ ไม่ได้ จะ เข้าใจในการแค่ตรึกหรือฟังเพียงครั้งเดียว ดังนั้น เราทั้งหลายเราท่านทั้งหลายนั้นเป็นเพียงสาวก สาวกหรือสาวกะแปลว่าผู้ฟัง ดังนั้นสุตตมยปัญญาจึงเป็นสิ่งที่เราควรจะกระทำอย่างยิ่ง ฟังให้เยอะๆฟังให้มากๆฟังให้เข้าใจ ทำข้อเดียวสามารถจะยัง ให้จิตนั้น เข้าใจถึงธรรมอีกหลายๆข้อได้ ถ้าหากว่าจิตนั้น เป็นจิตที่สงบแล้ว ระงับและกิเลสน้อยลงแล้ว ก็จะเข้าถึงธรรมได้ในที่สุด ดังนั้นอาตมาภาพก็ขอ อนุโมทนาในกุศลจิตของทุกๆท่าน ที่ได้ฟังธรรมและตั้งใจในการฟังธรรม ปรากฏว่าสิ่งที่ปรารภนั้นจะเป็นประโยชน์มากหรือน้อย เป็นประโยชน์อย่างที่สุด อย่างไรกับท่านทั้งหลาย ก็ขอให้ใช้สติปัญญาและพิจารณาตาม สมควรแก่ สติปัญญาของท่านและทุกๆคนและก็ทุกๆท่าน อาตมาพีเพียงปัญญาเพียงเล็กน้อยศึกษาปฏิบัติมาได้เพียงเท่านี้เข้าใจเพียงเท่านี้อธิบายได้เพียงเท่านี้ ลึกซึ้งกว่านี้ก็ไม่สามารถที่จะอธิบายได้ จึงปรารภมาฝากให้ท่านท่านทั้งหลายว่า เราเป็นสาวกภูมิก็คือ ผู้ผู้ที่เกิดมาเป็นสาวกคือเป็นผู้ฟังนั่นเอง คือต้องฟังคำสอนของพระพุทธเจ้ามากๆเมื่อฟังแล้วเราก็เอามาสติ มาพิจารณาใคร่ครวญ ปฏิบัติ ให้เข้าใจธรรมนั้น ยิ่งยิ่งขึ้นไป จึงจะถึงความที่สุดแห่งทุกข์ อย่างนั้นหรืออย่างไรหรือตามอัธยาศัยตามกำลังกุศลที่มีมาก็ขออนุโมทนาไว้ณที่นี้บุญกุศลที่อาตมาได้บำเพ็ญแล้วทั้งกายก็ดีวาจาก็ดีและใจก็ดีที่บำเพ็ญมาตั้งแต่อเนกชาตินับชาติไม่ถ้วนนั้นจนถึงปัจจุบันในวันนี้ จงเป็นตบะเป็นภวะปัจจัย ให้ท่านทั้งหลาย และคุณงามความดีที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญแล้ว ก็ขอให้ มารวมกันเป็นตบะเป็นภวะปัจจัยให้ทุกท่านได้ถึงความสิ้นกิเลส ประขาดจากสันดานในอนาคตการ คิดหวังสิ่งใดอันชอบประกอบด้วยกุศล ขอจงมุ่งมั่น ในกมล สมดังจิตปรารถนา ปรารถนาทรัพย์สินเงินทองก็ขอให้มีโอกาสที่จะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้มีใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาและปฏิบัติธรรม ให้ถึงความสิ้นทุกข์ เมื่อยังไม่สิ้นกิเลสเมื่อใดยังศึกษาและปฏิบัติธรรมเมื่อมีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมปฏิบัติใจ ก็ขอให้ได้เข้าถึงธรรมแห่งความเป็นพุทธะคือความตื่นรู้จากกิเลสทั้งหลาย ให้ได้ดวงตาเห็นธรรมรู้ธรรมตามความเป็นจริง ในอนาคตการ เบื้องหน้าทุกท่านทุกคนเทอญ ขอประชาสัมพันธ์ นิดนึงว่า พอดี ช่วงนี้อาตมากำลัง สร้างอุโบสถอยู่ แล้วก็เลย วันที่สิบเก้ามิถุนา จะเป็นวันครบรอบวัดหกสิบแปดปี วัดเนี่ยคือก่อตั้งมาเป็นสำนักสงฆ์ตั้งแต่สองสี่เก้าเจ็ด เป็นต้นมาจนถึงมาเป็น วัดถูกต้อง เอ่อในปัจจุบันนี้ก็คือ สองห้าหกห้า ครบหกสิบแปดปี ดังนั้นในวันอาทิตย์ที่สิบเก้ามิถุนาก็จะมีการทอด ผ้าป่าสามัคคีมหากุศลซึ่งสร้างหลังคาอุโบสถ เน้นไปที่หลังคา เพื่อที่จะทำหลังคาให้ให้ลุล่วงไปแล้วจะได้ทำบริเวณรอบๆโบสถ์จะมีการถมดินถมอะไรอีกอีกอีกเยอะพอสมควร ดังนั้นยังขาดอยู่เป็นจำนวนมากและยังต้องการอีกเป็นจำนวนมาก ดังนั้นอาตมาที่ทางวัดนี่ก็ไม่ได้แจกซองไม่ได้เรี่ยรายอะไรก็ถือโอกาสเอ่อเผยแผ่ธรรมไปด้วยแล้วก็สร้าง กุศลผลบุญในการเผยแผ่ธรรมไปแล้วก็ประชาสัมพันธ์ว่าวัดเนี่ยกำลัง มีการก่อสร้าง เนื่องจากว่าที่ผ่านมาตั้งแต่โควิดมาตั้งแต่นั่นมาก็ทำให้ ความสะดุดทุกๆอย่างช่างเชิงอะไรก็หายาก ดังนั้นก็ก็ขอขอปรารภแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยมทั้งหลายได้มีโอกาส เอ่ออยากจะสร้างบุญก็ก็สร้างได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่ข้างหน้านะหรือจะโทรมาหาอาตมาที่ที่เบอร์สองเบอร์นี้ก็ได้ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ แล้วก็ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า หก เก้า เก้า เอ่อ โทรมาจะนัดหมายเวลาหรือว่าจะมาทำบุญหรืออะไรต่างๆตามกำลังของท่านนะ ไม่ได้เจาะจงว่าจะได้เท่าไหร่จะได้มากหรือน้อยแค่ไหน เพียงแต่ว่าขอให้ท่านมีจิตที่เป็นกุศล ที่จะกระทำ ถาวรวัตถุให้เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนานี้เถิดเพราะว่าบ้านนี้ไม่เคยมีอุโบสถเลย นะ หกสิบแปดปีมาแล้วเนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นได้สองปีเองนะ ปีที่หกสิบ หกสิบหก เกิดเกิดขึ้น นะเพิ่งสร้างสร้างมาสองปีแล้วแต่ก็ยังไม่ไปไหนเพราะเจอภาวะโควิดเข้ามาอีกสองปีแล้วก็เลยทำให้การก่อสร้างชะงักลง รวมทั้งจตุปัจจัยอะไรต่างๆพอดีก็ต้อง ใช้จ่ายภายในวัดอยู่พอสมควรก็ไม่ได้มีเงินเยอะไม่ได้เป็นเงินถึงเงินถังเหมือน วัดอื่นๆวัดรวยๆเขาอาตมาจะเน้นว่าวัดเนี่ยจะต้องเป็น สถานที่ร่มรื่น เหมาะสมควรแก่การปฏิบัติธรรม ก็คือปฏิบัติกายวาจาใจของเราให้อยู่กับธรรมชาติ มากที่สุด ส่วนถาวรวัตถุที่สร้างเนี่ยเอาจำเป็นเท่านั้นถึงจะทำ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็คงไม่ทำดังนั้นอุโบสถนี้ เอ่อ เหมาะสมแล้วพิจารณาแล้ว สมควรแล้วที่จะสร้างเพราะว่าวัดไม่มีอุโบสถพระก็ต้องไปบวชที่อื่น เวลารับกฐิน สวด ชุมสงฆ์หรือว่าสวด ยติจตุตกรรมวาจาอะไรต่างๆไม่ว่าทุติยกรรมวาจาก็ตามล้วนแล้วจะต้องเอ่อใช้เขต สีมาหรือว่าอุโบสถทั้งสิ้น ดังนั้นก็เลยฝากไว้ว่า ท่านที่มีศรัทธาก็ดียังไม่มีศรัทธาก็ดี ขอฝากให้ท่าน ได้ฟังได้เข้าใจว่า วัดจำเป็นจริงๆที่จะต้องมีอุโบสถ เพราะว่าอุโบสถนั้นเป็น เหมือน เอ่อ สิ่งที่สมมุติขึ้นและให้พระเข้าไปบวชกุลบุตรของท่านเพื่อสืบอายุพระศาสนาให้ยืนยาวสืบไป และเป็น สิ่งที่เป็นถาวรวัตถุที่เราควรอนุรักษ์และทนุถนอม ให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองสืบไป ก็ตามที่อาตมาภาพ ฝากประชาสัมพันธ์ก็ขออนุโมทนาในกุศลจิตของทุกท่านทุกคนขอเจริญในธรรม ยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกคนทุกท่าน และ ปรารถนาสิ่งอันชอบประกอบด้วยกุศลขอให้สำเร็จในปัจจุบัน ภพนี้ชาตินี้แม้ว่าจะทำได้เท่าใดก็ทำเอาเท่าตามที่ว่ากำลังของเรา อย่าไปเป็นหนี้เป็นสิน ก็ไม่เอานะก็ ไม่ไม่ไม่ปรารถนาความเบียดเบียนที่จะเบียดเบียนญาติโยมที่ลำบากอยู่แล้วก็ให้มาทำบุญไม่ใช่ นะก็คือถ้าลำบากอยู่ก็เอาไว้ก่อนทำน้อยลงก็ไม่เป็นไร นะเอาเข้าที่ท่านสะดวกเอาที่ท่านได้ นะก็ขออนุโมทนาไว้ณที่นี้ขออำนวยพรจ้ะสาธุ
बुद्धं शरणं गच्छामि।